สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ จะพามาที่บ้านสวนจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านสวนเป็นบ้านของญาตินะครับผม มาเที่ยวหาญาตินี้ ปู่ครับผม มาเที่ยวบ้านปู่เป็นบ้านสวนติดถนนบรรยากาศดีมากครับผมบ้านสวนที่หนองบัวลำภูครับผม นี่ เพิ่นกะ ปลูก มะม่วง ผลไม้หลายอย่างครับผมปลูกอ้อยน้ำครับนี่ครับนี่สระพร้อมครับผมสระ
สวัสดีทุกคนนะครับ
พร้อมครับผม
ในคลิปนี้นะฮะเรามาย้อนอดีต
นี่ครับมะม่วงเพิ่นก็หลายดกครับผมเพิ่นแถวบ้านเพิ่นไปออกไปอยู่นากันนะครับ
กันนะครับ เราย้อน น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ออกไปอยู่สวนกันหลายครับผมบ้านเพิ่นปลูกไว้บ่ใครอยู่กันครับ
ที่เกมนี้เลยนะครับ นี่คือ Plant vs Zombie ภาคที่1 ครับอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่เขา port มาจากเกมนะครับเกมที่เป็นหัวหน้าเว็บ
นี่ครับต้นขนุน หมักมี่ล่ะครับผม นี่หมักม่วงครับ
แล้วก็ port มาลง
มีกล้วยพร้อมครับผมมีกล้วยพร้อม
นี่คือมันมี
โอ้ป่าเพิ่นก็หลายครับผมนี่ครับบรรยากาศเย็นสบายกลางทุ่งครับผม
ด้วยนะฮะ หมายถึง
หน้าร้อนก็เย็นสบายนะครับผม
จะรอดหรือไม่
นี่ครับผมเดินเลาะถ่ายให้พี่ๆน้องๆรับชมครับ บ้านสวนจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นที่สวนของปู่ครับผม
ร้อย
ก็มาเยี่ยมปู่ก็เลยถ่ายให้
นะฮะแบตเตอรี่
พี่น้องรับชมครับนี่ครับเป็น
โอเค
บ้านสวนของปู่
สัญญาไปครึ่งเดียว
นี่ครับกระต๊อบเพิ่นครับกระต๊อบด้านหลังของ เพิ่นพักนั่นครับ ดวงตะเวนก็งามเลยครับอองตองเลยครับ ที่เพิ่นหลายครับผมครับผมที่ด้านหลังเพิ่นหลาย ครับผมครับ ให้รับชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศยามแลงๆครับ เย็นสบายสบายครับ
ได้เหรอ
นี่ครับผม
มีเส้นอยู่คือห้ามเหยียบเส้น
นี่ครับ โอ้ เย็นสบายกลางทุ่งเลยครับ ผมมาอยู่ไฮ่อยู่นากัน เพิ่นบ่ใครอยู่บ้านนะครับ ผมพี่น้องทางบ้านเพิ่นออกไปอยู่นาอยู่ทุ่งอยู่สวนกันหลายครับ ก็มาบ้านก็นำไป เยี่ยมยามพี่น้องครับผม
สีแดงมา
ก็เลย แวะไปหาพี่น้อง
ขอลองหน่อยแล้วกัน
นี่ครับ
นี่แล้วกัน
นี่ ด้านข้างเนาะครับเนาะ นี่ด้านข้าง
ตอนนั้นเป็นโบลิ่ง
ของบ้านสวนครับผม เพิ่นมีไฟพร้อมครับพลังงานโซลาร์เซลล์ก็มีไฟก็มีครับต่อโดยตรงเข้าสวนเลยครับผมมันติดถนนครับ ที่ปูตรงนี้ติดถนนถนนเส้นนี้แล่นไปจังหวัดหนองบัวลำภูด้านขวามือเนาะครับ ด้านซ้ายกลับไปอำเภอสุวรรณคูหา ออกไปอำเภอบ้านผือไปท่าบ่อไปจังหวัดหนองคายได้เลยครับผม ครับด้านขวามือ
ระเบิดมาเยอะหน่อย
นี่ครับให้รับชมนี่ครับบ้านสวนของปู่ ครับ ให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศดีๆ ของทางภาคอีสานตอนบนครับผม
3 ตัว
หนองบัวลำภูก็ติดจังหวัดเลยอุดรหนองคายครับผมหนองบัวลำภู
เริ่มมาช้าขึ้น
นี่ครับ แนวที่เพิ่นติดถนนครับที่ ดีมากเลยครับผมที่เพิ่นกว้างหลายครับผมนี่หมากม่วงก็งามครับผมให้ถ่ายหมากม่วงให้เบิ่งครับ นี่ครับบุญ Channel ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้บักม่วงทางบ้านดกคักครับปีนี้ครับผม บักม่วงโอ้ดกคักดกแน่ นี่ครับ ม่วงเพิ่นต้นใดก็ดกครับผม ดกปลูกหยังก็ปีนี้ก็ดกหมดครับดกทุกอย่างแล้วครับผมทางอีสาน น้ำอุดมสมบูรณ์ดีครับผม อุดมสมบูรณ์ดีมากครับผม น้ำทุกที่เพิ่นให้เจาะ อันพลังงานโซลาร์เซลล์ใส่กันเด้อครับอยู่สวนนี้ติดถนนครับผมรถวิ่งมานี่มาจากจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมออกนี่ทั้งตรงไปบ้านผือเลยครับผมรถแล่นไปบางหันครับ ไปบ้านผือไปอำเภอท่าบ่อหนองคายได้เลยครับผมไปสุวรรณคูหา นี่ครับแนวบ้านสวนเพิ่น มาเยี่ยมมายามปู่ ครับนี่ครับผมแนวนั้นรถสิแล่นไปทาง อำเภอท่าบ่อหนองคายนะครับผมอำเภอบ้านผือของอุดรไปอำเภอสุวรรณคูหาของจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้ครับผมเป็นทางเส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดครับผม เส้นทางลัดถึงไวครับผมถึงไวโดยตรง บ้านห่างจากนี้จากแม่น้ำโขงนะ52 กิโลครับผมจากนี่ที่ผมถ่ายอยู่นี่52 กิโลจากริมโขงเลยผม ห่างแม่น้ำโขง52 กิโลครับผม บ้าน นี่ครับอุดมสมบูรณ์หลายครับผมโอ้ มาเบิ่ง
ลืมบอกโกกิ
ยามพี่ยามน้องครับผมเลย ถ่ายรีวิวให้
ท้องดูเข็มที่สองเข้ายัง
เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมครับผม บรรยากาศดีหลายครับมะม่วงกระดกมีทุกมะม่วงครับผม มะม่วง อะไรนะครับมีหลายพันธุ์ครับผมเพิ่นปลูกไว้ครับ
ว่ามันหลายวันก็
เพิ่นปลูกไว้หลายพันธุ์ ปลูกไว้หลายพันธุ์แล้วครับนี่รังผึ้งก็มีโอ้อุดมสมบูรณ์ครับรังใหญ่มากครับผมรังผึ้งบักใหญ่ครับผมสิเอาจังไดน้อมาทั้งต้นไม้บักใหญ่ครับรังใหญ่เท่ากับกระด้งเลยครับผมสองรังครับนี่ รังผึ้งบักใหญ่ครับแถวนี้รังผึ้งหลายเด้อครับทางอีสานบอกก่อนครับหนองบัวลำภูมีแต่รังผึ้งครับ ได้กินมื้อละรังสองรังเลยครับพอเฮาสิหาเดี๋ยวกินนี่ก็อีกรังนึงครับ โอ้ยรังผึ้งก็หลายครับอุดมสมบูรณ์มากครับผมเต็มไปด้วยผึ้งด้วยนิ่มครับไปมุมใดก็มีแต่ผึ้งแต่นิ่มครับผม สวัสดีครับผมที่มาเยี่ยมชม